สวัสดีครับ บุญส่งแมคโครครับ วันนี้หน้างาน วัดสโมสรครับ หลังวัดสโมสรครับ เขตไทรน้อยครับ เสร็จแล้วครับ ที่ตักดินใส่กำแพง นี่ฮะตอนนี้ก็ได้ซอกร่องน้ำไปเข้าเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะใช้บุกี้ปาดเซาะครับเนี่ยเซาะแทงครับ ใช้แทงเอา แทงเอา ก็ได้แค่นี้ครับ ก็มันติดกระบอกครับ กระบอกเนี่ยมันติด แล้วก็ไม่ติดกระบอกมันจะดูดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้ก็วางระบบท่อน้ำหยดกันอยู่นี่ฮะ นี่ครับ มันติดครับกระบอกมันติดเนี่ยครับ ติดกับหลังกระบอกมันติดตรงนี้ครับเนี่ยฮะติดปูนเนี่ย เป็นช่วงช่วงหมดเลยครับ หลังกระบอก นี่ฮะ มันโดนเป็นช่วงๆครับเวลามันแทง นี่ฮะ เห็นไหมฮะโดนปูนแหว่งเป็นช่วงๆนี่ฮะ เราก็ตักหน้าดินเสยขึ้นมาข้างบนครับ นี่ฮะ เสร็จแล้ว ก็จะเหลือ ตอนนี้เขาวางระบบท่อน้ำหยดอยู่ ลงไป42เที่ยวครับ เนี่ยท่อ เจาะลงน้ำเสร็จแล้ว ไปดูอีกแถบหนึ่ง อีกฝั่ง นี่ฮะฝั่งนี้ครับ เนี่ย อาจจะดูขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยครับ ใช้บุกี้แทงเอา ก็ขอให้น้ำไหล เป็นโอเคแต่ยังดีบุกี้ฟันนะแล้วก็บุกี้ฟันเนี่ยร่องมันไม่ได้โตมาก ดีบุกี้ฟันนิดนึง แล้วบุกี้ฟันมันจะ เขาเรียกแนว slope มันจะไม่ได้แนว slope เท่าไหร่ นี่ครับหน้าดินตักใส่ สวยๆครับหน้าดินสวยๆครับ นี่ฮะ ก็คือเราลอกก้นร่องขึ้นมาไว้ก่อนแล้วก็เอาด้านดินโปะอีกทีครับ บางทีมันก็ติดเสาไฟครับตูดลมติดเสาไฟด้วยหมุนยาก ก็ทำเท่าที่ได้ครับ เสร็จแล้วครับเหลือลงหินคุกครับเดี๋ยวจะลงหินคุกโปะหน้าให้เขายาวมานี่ครับ ยาวไปหลังรถครับนู่นฮะ ลงหินคุกก็เสร็จแล้วครับรอหินคุกอยู่ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยครับก็ มีแก้ท่อด้วยครับท่อก็ที่บอกวันนั้นท่อเก่ามันสูงไปครับรถเหยียบแตกครับตอนนี้แก้ท่อให้ต่ำลงไปด้วย ก็มีแก้ท่อตักด้านดินใส่หลังคาน แล้วก็เดี๋ยวลงคุยเข้าครับเสร็จแล้ว ลงมันเที่ยวครับเที่ยวละรู้สึกเที่ยว 3,000 นะ 3,000 เที่ยว10 ล้อ แล้วก็แมคโครเหมาไว้เหมาตักไว้ 20,000 ครับ เหมาตักใส่หลังคาใน 20,000 รวม ทั้งหมดฮะวางท่อด้วย ซอกน้ำด้วย ก็ทำจริงๆน่าทำจริงๆน่าจะประมาณ2 วัน2 วัน2 วันน่าจะจบ2 วันครึ่งน่าจะจบ นี่ปลาก็ไปหลายวันครับเพราะเราทำวันทีละครึ่งวันครึ่งวันย้ายไปย้ายมาอยู่ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วพื้นที่นี้7 ไร่ครับ เป็น สวนเกษตรผสมผสานครับ ศาสตร์พระราชาครับ7 ไร่ครับพื้นที่นี้ หมู่บ้านสวยด้วย คนงานเขาก็ทำการตกแต่ง สวนหย่อมอยู่ครับ ทำสวยครับ สวยมาก ฝีมือ เนี่ยก็จะเอาทรายใส่ตามร่อง แล้วก็ปลูกหญ้า สวย โอเคครับ สวัสดีครับ